หยิบยกหรือว่านำเรื่องของการประกันชีวิตเนี่ยมาพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บออมประกันชีวิตนะครับ คือการเก็บออมอย่างหนึ่งนะครับ ประกันชีวิตคือการเก็บออมอย่างหนึ่งผม ขออนุญาตนะครับ ที่ผมไลฟ์สดไปทาง ใช้โปรแกรมPrism Live เนี่ยอันนี้จะไม่มีสไลด์โชว์นะครับ แต่ว่าถ้าไปใน Ecamm Live ที่ไลฟ์ออกไปทางช่อง เพจของไทยซัมซุงไลฟ์นี่ก็จะมีสไลด์ประกอบบ้างนะครับ อันนี้ก็แต่ว่าไม่เป็นไรก็น่าจะ ได้ข้อมูลกันพอสมควรนะครับ การประกันชีวิตคือการเก็บออมครับนะการเก็บออมนะ ในเมื่อวันหนึ่งเนี่ยคือสำคัญคือผมเนี่ย เพราะว่าในวันหนึ่งคนเราต้องแก่นะคือผมแก่ทุกคนแก่ทุกคนแก่ คนแก่ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่สองแบบรู้ไหมครับ คือมนุษย์ทุกคนเนี่ยที่เกิดมามันก็จะมีเกิดแก่เจ็บตาย คือทุกคนต้องแก่นะครับนะทีนี้การแก่เนี่ยนะมีอยู่สองแบบนะคือทุกคนต้องแก่คนแก่มีสองแบบ ข้อที่หนึ่งก็คือแก่แล้วสบาย นะครับนี่คือประเด็นสำคัญเลยหนึ่งแก่แล้วสบาย ประเด็นที่สองครับก็คือแก่แล้วลำบาก นี่แหละครับ มีสองประเภท นะครับ คือคนเราต้องแก่ แก่แล้วสบาย ลูกหลานห้อมล้อมดูแล แก่แล้วลำบาก ลูกหลานไม่สนใจดูแลนะครับ โอ้นี่เห็นไหมครับ มีคนแก่สองประเภท คำถามก็คือว่านะครับ คุณจะเลือก แบบไหน แน่นอนที่สุดคำตอบถ้าถามคนทุกๆคนจะตอบว่าอยากเป็นคนแก่ที่สุขสบาย ไม่มีใครอยากเป็นคนแก่ที่ลำบาก แน่นอนครับ และรู้ไหมครับว่าคนแก่สบายเนี่ยคือต้องทำยังไงครับ คนแก่ที่สบายคือต้องมีเงิน คือต้องมีเงิน ก่อนที่ลูกหลานจะมาหา มาเยี่ยม เหมือนที่เราได้ยินคำพูดบ่อยๆที่เขาพูดกันเนี่ยนะครับ โอ้ปู่ย่ามาอีกแล้ว ปู่ย่ามาอีกแล้วนั่นคือคนแก่ที่ไม่มีเงิน ปู่ย่ามาแล้ว จะได้เงินได้แจกเงิน <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นคนแก่และปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับในปี 2564 นี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสังคมไทยตอนนี้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบเลยครับ เต็มรูปแบบเลยในปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นได้ว่านะครับเมื่อ สังคมไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยแสดงว่ามีคนแก่มาก ที่สุด นะครับ เพราะนั้นเราจึงเห็นคนแก่ที่ลำบากเนี่ยเยอะมากนะครับ คนแก่ที่ลำบากเอาลูกเอาพ่อแม่ไปทิ้ง ไปอยู่บ้านพักคนชราอยู่ฐานพักฟื้นคนชราอยู่วัดอยู่วามีมากมายครับ นะครับ คนแก่ที่ลำบาก คือคนแก่ที่ไม่มีเงิน น่าแปลกนะครับ เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆนะครับ ที่ทุกคนรู้ว่า สักวันหนึ่งเนี่ย เราต้องแก่ ไม่มีใครหลีกเลี่ยง ได้แต่คนแก่กว่า 85% ในประเทศไทยของเรานะครับ ยังคงเป็นคนแก่ที่อยู่อย่างยากลำบาก ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ ถ้าใครติดตามข่าวใน YouTube ใน Google ก็จะเห็นนะครับ และคนอายุยืนนะครับตอนนี้ อายุ 80 90 100 100 กว่าปีนะครับ เพราะว่าด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ดีมากๆนะในปัจจุบันเนี่ย ทำให้คนนั้นอายุยืน นะครับ เมื่ออายุยืนก็เป็นปัญหานะครับ ทำยังไงอ่ะรายได้ไม่มีตั้งแต่อายุ 60 แต่รายจ่ายมีตลอด ยิ่งอยู่ยืน ยิ่งคือความเสี่ยง ยิ่งไม่มีรายได้ ยิ่งหมดเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกว่าคนทุกคนรู้ว่าต้องแก่ นะครับ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่ คนทุกคนก็ ยังคงลำบาก เป็นเรื่องแปลกนะ รู้ว่าต้องแก่แน่นอน จะต้องเก็บเงินยามแก่ แต่หลายคนก็ไม่เคยเก็บ หรือเก็บไม่ได้ หรือไม่พยายามที่จะเก็บ นะครับ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เยอะแยะมาก อยู่อย่างพึ่งพา คนอื่น หรืออยู่บ้านพักคนชราเหมือนที่ผมบอก ไปเมื่อครู่นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ก็เพราะว่าระบบการออมเงินในระยะยาวของเรายังไม่บรรลุเป้าหมายเท่าที่ควรนะครับ เริ่มต้นเก็บออมเงิน 30 ปี สมมติอายุ 30 เก็บมา 30 ปี ระบบการออมเงินคือเก็บเงินของเราเนี่ย ไม่มีโอกาสบรรลุ โอกาสที่บรรลุเป้าหมายน้อย คือยังไงครับ ก็คือเก็บฝากธนาคาร เก็บฝากธนาคาร จำเป็นก็ถอนออกมา ถอนใช้ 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 แล้วระบบเหลือไม่มีอะครับ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้แหละครับ ก็เป็นเรื่องที่ คือไม่มีตัวไหนมาบังคับเราได้ นะครับ จากสถิตินะครับ ธนาคารจะพบว่าการเก็บออมอย่างสม่ำเสมอ 5 ปีเนี่ย 5 ปีขึ้นไปเนี่ยคือไม่มี สถิติของธนาคารนะครับ เก็บข้อมูลมา เก็บสม่ำเสมอไม่ต้องพูด 20 ปีนะ พูดถึง 5 ปี เก็บอย่างสม่ำเสมอเนี่ย 5 ปีติดต่อกันเนี่ย ไม่ค่อยมี ดังนั้นประชาชนจึงขาดปัจจัยยามเกษียณ ขาดปัจจัยยามเกษียณ มากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจประกันชีวิตคือการออมอย่างเป็นระบบ ธุรกิจประกันชีวิตคือการออมอย่างเป็นระบบที่สามารถเก็บจนครบเกษียณ 80% ของคนที่เริ่มโครงการ นะครับ เก็บแบบเกษียณของคนที่เริ่มโครงการ เรานั่งนึกดูสิครับว่าถ้าใครที่อายุตอนนี้ 40 50 แล้ว นะครับ หรือ 30 เริ่มต้นเก็บออมเงินหรือ 20 กว่า ลองดูในบัญชีนะครับ ว่ามีสักกี่บัญชีวันนี้ที่ไม่ถอนเลย ฝากโดยไม่ถอนเลย มีสักกี่บัญชีครับ นะครับ น้อยมากๆนะครับ เพราะนั้นการเก็บเงินที่ไม่มีประสิทธิภาพ คือการเก็บ เก็บใช้ เก็บเก็บแล้วใช้ เก็บแล้วใช้ เก็บแล้วใช้ ไม่ได้ไม่หมายความไม่ให้ใช้ แต่เราจะมีจัดแบ่งส่วนหนึ่งยังไงที่เก็บเพื่อเก็บไม่ใช่เก็บเพื่อใช้ เอินหาได้เอินหามา100 บาทสมมติว่าเอินหามา100 บาท 50 บาท เอาไว้ใช้ในปัจจัย4 20 บาทนะครับเก็บออมไว้เผื่อ ฉุกเฉิน เก็บมาเพื่อฉุกเฉินเบิกฝากธนาคารไว้ อีก 20 บาทเนี่ยนะครับ ก็เผื่อคนนู้นชวนไปเล่นแชร์ลงทุนต่างๆ 10 บาทครับ 10 บาทเอามาออมไว้กับบริษัทประกัน ให้บริษัทประกันเป็นผู้เก็บ เงินเพื่ออะไรครับ เพื่อคนคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายๆเรา หัวขาวๆหน้าตาคล้ายๆเรา คนนั้นก็คือเราในอนาคตครับ ผมอยากให้ดูข้อมูลนะฮะบ้านพักคนชรานะครับ หลังเกษียณเนี่ยต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ บ้านบางแคเนี่ยครับ ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ 18,000 นะครับต่อปี ถ้า 20 ปีคือ 360,000 นะครับ นะก็ถัวเฉลี่ย 1,500 บาทต่อเดือนค่าที่บ้านบางแค นะครับ และค่าใช้จ่ายของฐานพักฟื้นคนชราแต่ละแห่งเนี่ยไม่ว่าโรงพยาบาลหรือ ฐานพักฟื้นคนชราแต่ละที่เนี่ยนะล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่ายสูงทั้งนั้นเลยครับ คือไม่ได้หมายความว่าไปอยู่ฐานพักฟื้นคนชราและไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ คือต้องจ่ายเงิน นะครับ เป็นเรื่องที่ต้องจ่ายเงิน ทุกอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็น ราคาที่อาจจะเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นะครับ อันนี้เป็นวันที่ 14 กันยา 64 นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เยอะมากๆนะครับ นี่พูดถึงเรื่องของอายุสูงอายุ พูดถึงการแก่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเห็นได้ว่าเราวิธีที่ต้องทำยังไงที่ตอนแก่ไม่ลำบากก็คือเริ่มเก็บออมตั้งแต่ตอนนี้ครับ มีรายได้เข้ามาเท่าไหร่เนี่ยเก็บสัก 5-10% ของรายได้นะครับเก็บไว้ เก็บเพื่อเราในโอกาสข้างหน้านี่คือเรื่องแรกในเรื่องประเด็นที่1ในเรื่องของการเกษียณอายุในเรื่องของการ เก็บออมเงินไว้เพื่อให้คนหนึ่งก็คือตัวเราในอนาคตต่อไปข้างหน้าครับ ประเด็นต่อมาครับ ประเด็นต่อมาคือเรื่องของการเจ็บป่วยครับ นะ ประเด็นต่อมาเรื่องของการเจ็บป่วย เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของประชาชน นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นปัญหามากๆนะครับด้วยเช่นกัน ปัจจุบันรู้ไหมครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยฉุกเฉิน ที่คนกลัวคือค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลครับ คนหลายคนเก็บเงินมาชั่วชีวิตเนี่ยเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลครั้งเดียว เงินที่สะสมมาตลอดชีวิตเนี่ย หมดไปเลยครับ เราคงเคยเห็น ข่าวสารต่างๆเยอะแยะ น่าเสียดายไหมครับ น่าเสียดายมากๆนะครับเก็บออมเงินไว้เก็บมาเป็นล้านๆป่วยทีเดียวหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นการประกันชีวิต จะมีอนุสัญญาควบ ด้วย คือการประกันสุขภาพ นั่นหมายความว่า ระหว่างประชาชนเก็บออมเงินถ้าโชคไม่ดีมีการเจ็บป่วยโรคร้ายแรงเกิดขึ้น ทางบริษัทประกันก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนแทน ทำให้การเก็บออมเนี่ยไม่สะเทือนถึงคุณนะครับ เราเก็บออมไว้เพื่อเกษียณแต่ในขณะที่เก็บเนี่ยเรามีอนุสัญญาด้วย ตัวอนุสัญญามาด้วย เพราะฉะนั้นอนุสัญญาตัวประกันสุขภาพหรือว่าตัวทุพพลภาพต่างๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ มาช่วย เงินออมก็ยังอยู่แต่สิ่งเหล่านี้ก็บริษัทประกันเป็นผู้รับผิดชอบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเห็นได้ว่านะครับการเก็บเงินแบบ ประกันชีวิตเนี่ย สามารถที่จะช่วยนะครับให้นะครับในเรื่องของประกันสุขภาพในเรื่องของ ทุกอย่างเนี่ยคือ เขาเรียกว่าอะไร มีตัวรองรับ ได้ด้วยนะครับ เก็บอย่างเดียวเราเก็บฝากธนาคารเราเก็บอย่างเดียวเราเก็บไปเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อเราเก็บไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดป่วยก็ถอนเงินออกไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล เกิดเสียชีวิตก็ถอนเงิน เกิดทุพพลภาพก็เงินเนี่ยก็ถูกใช้จ่ายออกไป ใช่ไหมครับ แต่ เก็บแบบประกันชีวิตเนี่ยเงินต้นยังคงอยู่เรียบร้อย ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น บริษัทประกันเป็นผู้ที่รับผิดชอบ มีตัวอย่างหลายตัวอย่างมากมายนะครับที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องค่ารักษาพยาบาลนี่ผมมีตัวอย่างหนึ่งเนี่ย17 วันนอนโรงพยาบาล 17 วัน เกิดโควิด -19 ค่าใช้จ่าย 989,670 บาท อันนี้เข้าไปใน Google เจอหมดนะครับ นี่ค่ารักษาเรื่องโควิด คุณคิดดูสิ 900,000 กว่า กว่าจะเก็บเงินได้ 900,000 กว่านี่ใช้เวลาหลายปีนะครับ เก็บหอมรอมริบ แต่ป่วยทีเดียวคือต้องจ่ายอะครับ ไปผัดผ่อนโรงพยาบาลไม่ได้อะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไม่ค่อยมีเงินเจิดสถานการณ์อย่างนี้ขอผัดผ่อนก็ไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ และค่ารักษาพยาบาลต่างๆเนี่ย ไอ้นี่เรื่องโควิด แต่เรื่องอื่นๆ เช่น ผมยกตัวอย่างเนี่ยหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยโรงพยาบาลของรัฐ 470,000 แต่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย 1.4 ล้านถึง 1,800,000 บาทครับ ถ้าค่ารักษาหลอดเลือดหัวใจอุดตันเนี่ยในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย 80,000 กว่าบาทถึง 150,000 แต่เอกชนเนี่ย 1.2 ล้านเลยทีเดียวครับ และถ้าเป็นค่าฉายรังสีนะครับ ในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย 140,000 บาท แต่เอกชนเนี่ยปาเข้าไป 200,000 กว่าครับ อีกตัวหนึ่งนะค่าผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ นะครับ ถ้าโรงพยาบาลของรัฐ 120,000 ถึง 290,000 โรงพยาบาลเอกชน 750,000 ถึงล้านบาทครับ เยอะมากๆนะครับ นี่แหละครับ การเก็บออม นะ เราเก็บออมเพื่อ บั้นปลายของชีวิต เราเก็บเงินไว้ใช้ตอนที่เราเกษียณอายุ ตอนที่เราอายุมาก ตอนที่เราไม่มีใครดูแล แต่โรงพยาบาลเอาไปหมดนะครับ เพราะค่ารักษาพยาบาล ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะเราไม่สามารถที่จะผ่อนได้ เราไม่สามารถที่จะขอ ต่อรองได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของค่ารักษาพยาบาล ประการต่อมาครับ ก็คือการพิการ ในชีวิตของคนเราหลายคนเนี่ย นะครับ เป็นหัวหน้าครอบครัว เคยหารายได้หลักมาจุนเจือครอบครัว โชคไม่ดีเกิดพิการทุพพลภาพแล้วครับ แบบใครบ้างครับ ถ้าเป็นดารายกตัวอย่างคนดังๆ คุณคริสเบญจาธิกุลนะครับ หรือบิ๊ก D2B ถือแต่ย้อนหลังนานไปกว่านั้นก็เป็นคุณอโนชาวยอดบุตร อดีตพระเอกหนังตุ๊กตาทองสมัยก่อนเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้จัก เป็นวิศวกรและแสดงหนังเยอะแยะมาก และเกิดพิการทุพพลภาพนอนมา 30 กว่าปี อายุ 60 กว่า ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปนะครับ นี่หรือหลายๆคนแม้แต่บิ๊ก D2B เด็กหนุ่ม มีอนาคตไกล นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านที่รักครับ การซื้อประกันชีวิตเนี่ยจะมีอนุสัญญาควบ นะครับ ความคุ้มครองคนพิการ กรณีพิการเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ นะบริษัทก็จะจ่ายเงินเพื่อให้คนดูแลคนพิการ 10 ปีนะ อย่างน้อยก็เป็นการลดภาระของคนในครอบครัวเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ การฝากเงินอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะ มี cover คุ้มครองทุพพลภาพ แต่การออมเงินแบบนี้ฝากเงินแบบเดียวกันกับฝากธนาคาร แต่ มี อนุสัญญาพ่วงท้ายคือทุพพลภาพและแถมฟรีด้วยนะครับ ยกตัวอย่าง สมมติวันนี้ เรามีวงเงินทุนประกัน1 ล้านเบี้ยประกันก็ตกประมาณ10,000 กว่าบาท นะครับ รวมอุบัติเหตุเข้าไปอีกสมมติว่าอุบัติเหตุสักล้านหนึ่งก็ 6,000 หมื่นก็ไม่เกิน 20,000 ประมาณ 20,000 เกิดพิการทุพพลภาพเกิดขึ้น นะบริษัทรับเลี้ยงดูทุกปี ปีละ 10% 10% 10% ตลอดไปถึง 10 ปี ลองนึกภาพคนพิการไม่สามารถทำอะไรได้แต่มีคนดูแล มีคนเอาใจใส่นะปีละแสน ปีละแสน ปีละแสน ก็ สามารถที่จะทำให้คนพิการคนนี้นะ อยู่ในสังคม หรือว่าอยู่ในคุณภาพชีวิตคือมีคนดูแลว่างั้นเถอะครับพูดง่ายๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือ หากหัวหน้าครอบครัวต้องจากไปเนี่ย ปัญหาก็คือว่า จะเกิดปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือ ภรรยาและลูกๆจะอยู่อย่างไรลองนึกภาพดูครับ ภรรยาและลูกๆจะอยู่กันอย่างไร เพราะฉะนั้นการประกันชีวิตจะให้ผลประโยชน์สูงสุดในเวลาที่จำเป็นที่สุดครับ เห็นไหมครับคำพูดนี้ดีมากๆนะ การประกันชีวิตจะให้ประโยชน์สูงสุดในเวลาที่จำเป็นที่สุดกรมธรรม์ประกันชีวิตจะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ทันทีที่ผู้ถือกรมธรรม์เสียชีวิตครับ กรมธรรม์จากก้อนเล็กๆที่เราออมเงินไปจะเป็นเงินก้อนใหญ่เมื่อผู้ประกันเสียชีวิตนั่นหมายความว่า เงินก้อนใหญ่นี้จะช่วยให้แม่ม่ายและเด็กกำพร้าสามารถอยู่ต่อไปได้โดยไม่เดือดร้อนครับโอ้โห คุณดูสิครับ เงินก้อนเล็กๆฝากปีละหมื่นกว่าบาทออมไปปีละหมื่นกว่าบาท เกิดอะไรเกิดขึ้นกลายเป็นก้อนใหญ่1 ล้าน ออมปีละแสนกว่าบาท เกิดอะไรขึ้น มีเงินก้อนใหญ่เป็น10 กว่าล้าน มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆนะครับ ในเรื่องของการประกันชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นนะลองคิดดูนะครับ ลองคิดดู ธุรกิจที่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้มากมายขนาดนี้เนี่ย แก้ปัญหาคนในยามนะจำเป็นได้ดีขนาดนี้เนี่ยลองนึกภาพสิครับ มีธุรกิจไหนกี่ธุรกิจล่ะครับ และถ้าเราทำ เราก็สบายใจนะครับ ถ้าเรามีประกันเราก็สบายใจขนาดไหน เราไปไหนมาไหนเนี่ย เราไม่ต้องกังวลนะครับ ลูกเราครอบครัวเราอยู่อย่างดีได้ การที่ธุรกิจสามารถเป็นประโยชน์ต่อประชาชนได้มากมายขนาดนี้เนี่ย ตัวแทนประกันชีวิตทุกท่านครับ คุณคิดว่ามันดีไหม ตัวแทนประกันชีวิตทุกบริษัทนะครับ เมื่อเราสามารถอธิบายสิ่งต่างๆเนี่ยเหล่านี้เนี่ย เราสามารถเลือกได้ นะว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะไปวางแผนไปคุยให้ใครฟัง ใครมีปัญหาอะไร ตัวแทนประกันชีวิตทุกคนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเพื่อนำความรู้เหล่านี้ไปคุยกับผู้มุ่งหวัง เพราะเขาไม่ได้มาเรียนรู้ นะครับ สิ่งที่ผมกำลังเผยแพร่พูดคุยทุกวันทุกวันข้อคิดเรื่องของการประกันชีวิตเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันเป็นอมตะเลยนะครับ เรื่องของประกันชีวิตมีมา 200-300 ปีแล้ว สรุปนะครับ แน่นอนงานที่มีคุณสมบัติอย่างนี้ ย่อมต้องการคนที่มีความตั้งใจจริงนะครับ คนที่เป็นเลือดนักสู้ คุณจะเป็นคนมีเลือดนักสู้หรือเปล่าเนี่ย แน่ใจว่าคุณจะมีเลือดสู้ นอกจากเลือดนักสู้แล้วสำคัญที่สุด ในงานนี้คนที่จะทำอาชีพนี้ได้นะครับ ก็คือ การมีระเบียบวินัย การมีระเบียบวินัย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะวันนี้ก็เลยสุดท้ายแล้วก็คือฝากน้องๆนะครับ ที่กำลัง มองหางานเรียนจบมาแล้วยังไม่รู้จะทำอะไร หรือคนที่ทำงานอยู่แล้ว แต่วันนี้เรา ไม่รู้เขาให้หยุดงานหรือว่า ธุรกิจเนี่ยก็ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้เนี่ยนะครับ เชิญนะครับ เชิญเข้ามาเรียนรู้ในธุรกิจนี้เหมือนกับผม 30 กว่าปีที่แล้วนะครับ ผมก็เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งวิ่งหางานเหมือนกับคนเรียนจบใหม่ๆ และผมก็ได้มีโอกาสเข้ามารู้จักกับงานประกันชีวิต แรกๆผมก็ ไม่ได้ผมจะอินแบบนี้นะ แต่แรกๆผมก็เข้ามาศึกษาเห็น โอเค เพราะต้องการรายได้ ต้องการสร้างอนาคต แต่พอทำมาศึกษาลึกซึ้งจึงเห็นได้ว่าธุรกิจนี้หรืองานนี้เนี่ยมันเป็นอาชีพที่สุดยอดมากๆนะครับ ไม่เพียงแต่ทำให้เรามีรายได้ สร้างอนาคตสร้างฐานะ แต่เราสามารถช่วยคนอื่น ช่วยวางแผน ช่วยจัดการให้คนอื่นนั้นมีความมั่นคงมากๆนะครับ นี่แหละครับ คืออาชีพของการเป็นตัวแทนประกันชีวิต ที่ ได้ไปพูดคุยไปนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆคน ให้เขามีความมั่นคง ให้เขามีความเข้าใจว่าประกันชีวิตนั้นมีความจำเป็นต่อทุกๆคนนะครับ มาถึงช่วงสุดท้าย ของวันนี้ ฝากไปยังลูกค้ากำพร้าทุกๆคนนะครับ ลูกค้ากำพร้าหมายความลูกค้าที่ซื้อกรมธรรม์ของทุกๆบริษัท นะครับ แต่ไม่มีตัวแทนดูแลหรือตัวแทนอาจจะออกจากอาชีพไปแล้ว นะครับ ก็เรายินดีรายการของเราหรือทีมงานของเรายินดี พร้อมที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ ทุกอย่างนะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เรายินดีที่จะให้ข้อมูลให้การบริการนะครับ จะติดต่อเรื่องเคลมเรื่องเปลี่ยนแปลงยินดีมากๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ 8:30 ถึง 9 โมง วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ
ไอใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าไออยากทำอะไรนะคะ ไอก็มั่นใจค่ะ เพราะว่าไอมีบริษัทซัมซุงประกันชีวิตนะคะ คอยดูแลไออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ และที่สำคัญค่ะยังชดเชยนะคะ เวลาที่เราได้ทำการรักษาอีกด้วย
จริง ๆ ก็ไม่มีใครอยากป่วย แต่ถ้าป่วยขึ้นมาก็อุ่นใจ เพราะว่ามีซัมซุงประกันชีวิตคอยดูแลอยู่
บริษัทประกันชีวิตระดับโลกค่ะ ที่พร้อมดูแลคนไทยอย่างใกล้ชิด ถ้าอยากใช้ชีวิตอย่างมั่นใจแบบไอนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ให้บริษัทซัมซุงประกันชีวิตคอยดูแลอยู่ อุ่นใจที่สุดค่ะ
ตอนนี้นะคุณเป็นมะเร็งปอดระยะที่4
วันนี้จะเป็น
ซึ่งมะเร็งได้กระจายไปตามช่องเยื่อหุ้มปอดแล้วก็กระจายไปีตามส่วนต่างๆของร่างกาย
อย่างไร พรุ่งนี้ยังม ไหม จะดีจะร้ายยังไง หัวใจอยากอยู่ ใกล้เธอ ช่วงเวลาที่เธอไม่มีใคร ช่วงเวลาที่เธอหลงทาง ฉันพร้อมจะอยู่ดูแลเคียงข้างจับมือเธอผ่านข้ามไป ยังมีฉันอีกคนไม่ต้องเป็นห่วงไม่ว่าจะดีหรือร้ายให้เธออุ่นใจไม่ว่าอยู่ไหนจะมีฉันร่วมทาง
ไม่จะอยู่
ตลอ ไป ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร หรือพรุ่งนี้ยังมีอีกไหม
ตลอด 60 ปีของ Samsung Life Insurance เรามุ่งมั่นดูแลชีวิตด้วยมาตรฐานสากลที่ดีที่สุด เพื่อให้คุณมั่นใจกับประกันชีวิตอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีไปพร้อมกับคนทั่วโลก
ดูแล อย่างนี้ ตลอดไป
ซัมซุงประกันชีวิต
ถ้าซัมซุงประกันชีวิตทำรับรองว่าดี รับรองว่าดี
ขุนทำไมเมื่อกี้ขุนไม่พูดอ่ะ
คุณอยากรู้ว่าดีไง
ผมขอเวลาแป๊บนะครับ
โอ้โห นี่ไงสำนักงานใหญ่บริษัทซัมซุงประกันชีวิต
เป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งของเกาหลีเนี่ยเขาดูแลความสุขคนเกาหลีกว่า 8.2 ล้านคนนะไม่ว่าประกันสุขภาพประกันชีวิตและดูแลการเงินทุกชนิด ไม่ว่าเรื่องไหนซัมซุงประกันชีวิตเนี่ยเขาดูแลทุกอย่างเลยและนี่คือ Samsung Finance Campus สถาบันเสริมทักษะเฉพาะทางด้านการเงินที่สร้างตัวแทนทุกคนให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเขาดูแลคนเกาหลีมากว่า 60 ปีนะ
โอ้60 ปีเลยครับ
ไปต่อไหม ประสบการณ์ยาวนานตั้ง 60 ปีแบบนี้นี่เองทำไมคนเกาหลีถึงเชื่อมั่นในฐานะผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่ง การันตีด้วยรางวัลความไว้วางใจสูงสุด 13 ปีซ้อนรับรองโดยสถาบัน NCSI
อ้าวสวัสดีครับคุณเจครับ
สวัสดีครับ
มาเที่ยวเหรอครับ
ครับผมมาทำอะไรกันครับ
พอดีผมพาทีมงานฝ่ายขายมารับรางวัลของซัมซุง
โอ้ยินดีด้วยนะครับ เป็นไงเจ้าขุนบริษัทซัมซุงประกันชีวิต
เจ๋งฮะ
ผมพร้อมแล้วครับ
เอาพร้อม action
ถ้าซัมซุงประกันชีวิตทำรับรองว่าดี
ได้แหละ
ถึงคุณภาพซัมซุงคุณนึกถึงอะไร
ก็มือถือสิครับ
แท็บเล็ตค่ะ
ทีวีครับ
ตู้เย็นสิคะ
และนี่คืออีกหนึ่งธุรกิจที่ทั่วโลกไว้วางใจ เราไทยซัมซุงประกันชีวิต พร้อมดูแลชีวิตคนไทย เหนือกว่าด้วยความพร้อม โดยทีมงานคุณภาพมืออาชีพ เปี่ยมด้วยประสบการณ์ไทยซัมซุงประกันชีวิตอีกหนึ่งทางเลือกที่ฉลาดเพื่อชีวิตคุณ